สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพเด้อค่ะ วันนี้มาดามเมืองโพอยู่ที่ตำบลโพนจานอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ พอดีจะเดินทางไปที่อำเภอโพนสวรรค์นะคะ แต่เจอจอมปลวกตรงนี้ก็เลยจอดดูนิดนึงนะคะทุกคน จอมปลวกตรงนี้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีป้ายบอกด้วยนะคะ ว่าจะไปอำเภอโพนสวรรค์นะคะ ป้ายนี้ป้ายอำเภอโพนสวรรค์นะคะทุกคน แต่ป้ายก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ นานมากแล้วนะคะ จอมปลวกก็ขึ้นนะคะทุกคน จอมปลวกขึ้นตรงที่เสาเลยนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ขนาดนี้โดนขุดออกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังใหญ่อยู่นะคะทุกคน ป้ายก็แบบมองไม่เห็นเลยนะคะ ต้องมุดเข้าไปดูนะ ถึงจะเห็นว่าป้ายอะไรนะคะทุกคน ก็เขียนคำว่าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ข้างหน้าก็เป็นป้ายบอกทางไปจุดมุ่งหมายนะคะ วันนี้มาดามเมืองโพใช้มอเตอร์ไซค์ในการสัญจรนะคะทุกคนมีคุณลุงถีบจักรยานผ่านมาค่ะ สู้ๆค่ะคุณลุงคะสู้ๆค่ะ ไปกันเลยนะคะ เพื่อจะเดินทางไปที่อำเภอโพนสวรรค์นะคะเส้นทางนี้มาดามเมืองโพก็ไปบ่อยพอสมควรนะคะ เพราะว่าต้องมาธุระบางทีก็มาเติมแก๊สนะคะ บางทีก็มาซื้อของที่อำเภอโพนสวรรค์แห่งนี้เช่นกันนะคะอำเภอโพนสวรรค์นี้ห่างจากอำเภอกุสุมานที่มาดามอาศัยอยู่ก็ประมาณ 20 กิโลโดยประมาณนะคะทุกคน ก่อนที่จะถึงอำเภอโพนสวรรค์ก็จะถึงตำบลโพนจานก่อนนะคะอันนี้คือบริเวณตำบลโพนจานนะคะทุกคน ก็วันนี้ไม่เข้าไปด้านในของตำบลโพนจานนะคะ แต่อยู่รอบนอกค่ะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนตามเส้นทางเนาะค่ะอันนี้เป็นโรงเรียนโพนจานนะคะบ้านโพนจานนี้เขาก็จะใช้ภาษาโซ่นะคะ ในการสื่อสารนะคะ เช่นเดียวกับมาดามเมืองโพนะคะ ใช้ภาษาโซ่นะคะ แต่เวลาทำคลิปหรืออะไรมาดามขออนุญาตใช้ภาษาไทยนะคะ เพราะบางท่านไม่เข้าใจภาษาอีสานเราก็มีเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ บางจากนะคะ แต่ก่อนนะคะ คือตรงนี้แต่ก่อนก็เคยมาเติมน้ำมันบ่อยอยู่นะคะทุกคน แต่ตอนนี้โดนปิดไปแล้วเนาะค่ะด้วยสาเหตุหลายๆอย่างหรืออันใดไม่ทราบเนาะค่ะ เป็นป่าแล้วนะคะตรงนี้นะคะ มาดามเมืองโพก็เดินทางไปต่อเรื่อยๆนะคะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักนะคะที่จะ ไปโพนสวรรค์แล้วก็ไปท่าอุเทน แล้วก็ไปแขวงคำม่วนประเทศลาวนะคะ คือจะมีสะพานข้ามไปประเทศลาวนะคะ ก็จากโพนสวรรค์นี้ไปถึงท่าอุเทนก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ30กิโลนะคะ ก็สามารถข้ามไป ฝั่งลาวได้แล้วค่ะทุกคน รถสัญจรไปมาก็ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นรถพ่วงบ้างนะคะ รถทั่วไปบ้างนะคะ เพราะว่าต้องขนสินค้าไปต่างประเทศลาวนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นวัดนะคะ วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดเล็กๆนะคะ ทุกคน มาดามเมืองโพยังไม่เคยเข้าไปเลยนะคะ วัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดสิริชำนาญธรรมนะคะ ทุกคน แต่ดูแล้วก็คือ ไม่แน่ใจนะคะว่า มีเจ้าวาดอาศัยอยู่หรือเปล่าเนาะค่ะ หรือว่าจำวัดนั่นเองเนาะค่ะ วันนี้จะไม่ขอเข้าไปนะคะทุกคนด้วยสาเหตุหลายๆอย่างเนาะ ขอแค่ขับผ่านก็พอแล้วนะคะ ว่าจะไม่เข้าตามทุ่งนาแล้วนะ วันนี้มาสำรวจแถวนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปต่อเนาะค่ะ บ้านเรือนแถวนี้ก็ห่างกันน่าดูนะคะทุกคน ยังเป็นถนนดินแดงอยู่เนาะค่ะ มาดามเมืองโพนี้เป็นแบบชนิดหนึ่งที่แบบว่าชอบสำรวจนะคะ ชอบเข้าไปดูตรงไหนที่ไม่เคยเข้าหรืออะไรนี้จะเข้าไปดูนะคะทุกคน อยากรู้อยากเห็นนะคะว่าชนบทบ้านเราเขาอยู่อย่างไรกันบ้างเนาะค่ะ และก็อยากนำเสนอให้แก่ เพื่อนๆหรือ FC หลายๆท่านนะคะ ทุกๆท่านได้รับชมไปตามกันเนาะค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้เนาะค่ะ มาดามเมืองโพก็ขออนุญาตตีรถกลับดีกว่าเนาะค่ะ ถ้า มันลึกเข้าไปแล้วนะคะ ดูแล้วไม่มีผู้คนเราก็ถอยดีกว่าเนาะค่ะ เพราะว่าเสี่ยงกับอันตรายที่เราจะได้เจอนะคะทุกคน เราต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ แต่บางทีเราก็อดไม่ได้ที่จะไม่เข้ามาถ่ายหรือว่า เข้าไปดูอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ ส่วนมากมาดามเมืองโพก็ไปฉายเดี่ยวแทบทุกงานนะคะ เวลาไปถ่ายคลิปเนาะค่ะ ต้องระวังตัวทุกๆด้านนะคะ ตีกลับแล้วนะคะ ผ่านวัดตรงเมื่อกี้นะคะ ทุกคน วัดสิริชำนาญธรรมนะคะ แต่งวดหน้าอาจจะเข้าไปนะคะ วันนี้ไม่ขอเข้าไปนะคะ ขอผ่านค่ะวันนี้ค่ะทุกคน เดินทางไปต่อเนาะค่ะ เพื่อจะไปอำเภอโพนสวรรค์นั่นเองนะคะ ดูแล้ววัดเงียบสงบมากทีเดียวค่ะทุกคน ก่อนจะถึงโพนสวรรค์ก็ผ่านบ้านเรือนผู้คนมากมายอยู่เช่นกันนะคะทุกคน คนอื่นอาจจะแปลกใจนะคะ แต่มาดามเมืองโพชินแล้วนะคะ ผู้คนไม่ค่อยมีนะคะ อ้าว ตามคุณลุงมาติดๆแล้วนะคะ เมื่อกี้เจอคุณลุงอยู่ตรงโน้นประมาณ2 โลกว่า คุณลุงก็ยังถีบจักรยานต่อเรื่อยๆนะคะ เพื่อไปต่อเนาะค่ะ ฝั่งโน้นก็เป็นปั๊มน้ำมันนะคะ แต่น่าจะปิดไปแล้วหรือไงไม่ทราบเนาะค่ะ ป้ายสีแดงบอกเตือนว่าข้างหน้ามีการก่อสร้างถนนนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นวัดพระธาตุโพนสวรรค์นะคะ ด้านในนะคะ ถ้าเดินเข้าไปดูจะสวยงามมากนะคะ แต่วันนี้มาดามไม่ขอเข้าไปนะคะ เพราะว่าต้องรีบไปทำธุระด้วยหรือหลายๆอย่างเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วนะคะ ถนนก็คือตอนนี้เข้าสู่อำเภอโพนสวรรค์แล้วนะคะ เขาทำถนนขยายถนนนะคะทุกคน เพื่อจะทำ4 เลนเนาะค่ะ เพราะว่าโพนสวรรค์นี้รถสวนทางกันเยอะมากเลยนะคะ จากฝั่งลาวนะคะ ทุกคน รถขนสินค้าหรือว่าหลายๆอย่างเนาะค่ะ ต้องใช้เส้นทางนี้เส้นทางเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อจะไปท่าอุเทนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยฝั่งลาวข้ามสะพานไปนะคะ ตรงแขวงคำม่วนนะคะ การสัญจรช่วงนี้ก็จะลำบากไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าฝนตกถนนก็จะเฉอะแฉะไปหมดเลยนะคะ แถวนี้เนาะค่ะ ดูรถสัญจรนะคะ มาดามเมืองโพต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ แถวนี้นะคะ อำเภอโพนสวรรค์นี้ความเป็นอยู่ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะคะ ทุกคน มาดามก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ ไหนจะฝุ่นเนาะค่ะ ไหนจะ ต้องระมัดระวังจากรถยนต์นะคะ แล้วก็จาก ถนนลื่นด้วยนะคะ ทุกคนต้องมองซ้ายมองขวาตลอดนะคะ แต่เราก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่ออยากให้ทุกคนเห็นว่าบ้านเมืองของเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วเนาะค่ะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วนะคะ มาดามเมืองโพธิ์เคยมาที่อำเภอนี้ประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ เพราะว่าไม่มีรถ ในการสัญจรนะคะ รถยนต์ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีนะคะ เคยถีบจักรยานมากับแม่2คนนะคะ เผื่อจะถึงนี่คือแบบโอ้โหเหงื่อแตกเลยนะคะ ถีบจักรยานมานะคะ ในบ้านมาดามเมืองโพธิ์ก็คือมีจักรยานแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ และก็ เป็นจักรยานคันเก่าแล้วนะคะ ที่เขาไม่ใช้เอามาซ่อมนะคะ แล้วก็ มาใช้ในครอบครัวนะคะ ยังจำได้นะคะวันนั้นนะคะ แต่ว่าคำว่าไปที่อำเภอโพธิ์สวรรค์นี้วันนั้นคือแม่พาไปทำไมไม่แน่ใจนะคะ คือความจำเราก็ลบเลือนแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นภาพความทรงจำที่ไปกับ แม่ถีบจักรยานไป2คนแม่ลูกนะคะ ถึงตอนนี้นะคะทุกคนบ้านเรือนผู้คนที่นี่เปลี่ยนไปเยอะนะคะ ตึกอาคารบ้านช่องก็เปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูข้างในนะคะ ตรงนี้คือ เส้นทางหลักนะคะ ถ้าข้างในหมู่บ้านจริงๆก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดามจะพาเข้าไปดูว่าเป็นอย่างไรเนาะอำเภอโพธิ์สวรรค์นะคะ หมู่บ้านของเขาเนาะค่ะ อันนี้เป็นตลาดโพธิ์สวรรค์นะคะ ถ้าตอนเช้าหรือว่ามีตลาดนัดก็จะมีผู้คนแถวนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็น เทสโก้โลตัสนะคะ เปิดก็ประมาณ 4-5 ปีได้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะค่ะ แล้วก็จะมีเซเว่นด้วยนะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีบิ๊กซีนะคะ ทุกคนบิ๊กซีเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นธนาคารคู่ใจของประชาชนนะคะธกส.นั่นเองเนาะค่ะ ชาวนาชาวไร่ก็จะใช้ธนาคารนี้เป็นพิเศษนะคะ แทบทุกฤดูกาลนะคะ มีงานมีอะไรก็ธนาคารแห่งนี้แห่งเดียวนะคะทุกคน รถสัญจรไปมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ที่มาดามเมืองโพมาเติมแก๊สเสมอค่ะ เพราะที่กุสุมานไม่มีที่เติมแก๊สนะคะ ไม่มีสถานีค่ะ เติมแก๊สไม่มีค่ะ ที่นี่ที่เดียวนะคะทุกคน ตรงนี้ก็ยังทำถนนต่อนะคะทุกคน ช่วงกลางนั้นคือไม่ได้ทำนะคะ ช่วงท้ายๆตรงนี้ก็คือขยายถนนต่อนะคะ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะคะ PTT นะคะ หรือปตทนั่นเองนะคะ ที่นี่มีปั๊มน้ำมันถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ที่กุสุมานยังไม่มีแบบนี้เนาะค่ะ แต่อีกไม่นานกุสุมานก็คงจะมีเช่นกันนะคะ ท่อวางเรียงรายเต็มนะคะ เพื่อที่จะทำท่อระบายน้ำนะคะ รถก็วิ่งขวักไขว่ไปมานะคะ ตอนนี้ก็คือทนลำบากอีกนิดนึงนะคะ สักพักหนึ่งก็เราก็จะได้ถนนใหม่สัญจรไปมาอย่างสะดวกแล้วนะคะทุกคน ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลโพนสวรรค์นะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ โรงพยาบาลที่นี่ใหญ่น่าดูนะคะ บริการประชาชนทุกระดับนะคะทุกคน ส่วนฝั่งซ้ายมือนี้นะคะก็จะเป็นว่าที่อำเภอนะคะโพนสวรรค์นะคะ ที่ว่าการอำเภอนั่นเองนะคะทุกคน ก็คือใหญ่โตน่าดูนะคะ ทางราชการเราเนาะค่ะ บ้านเมืองเราพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ สองฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแบบว่าถนนนะคะเนาะ อีกไม่นานนะคะ อดใจรอนิดนึงนะคะ ยินดีกับชาวโพนสวรรค์ทุกๆท่านเลยนะคะ ไปด้านหน้านี้ก็จะเป็นทางไปท่าอุเทนเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นโรงเรียนโพนสวรรค์นะคะทุกคน เจริญไม่เบาเลยนะคะอำเภอโพนสวรรค์ของเราเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆของเรานั่นเองนะคะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ